เส้นทางของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยค่ะหลายคนก็ทราบกันดีนะคะว่าอดีตเลขาพรรคประชาธิปัตย์และตอนนี้เป็นรักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นสสในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นคนที่เรียกว่าพูดจริงทำจริงดูแลบรรดาสสเนี่ยเรียกว่าทำให้สสก็มีเข้ามาอยู่ในกลุ่มคุณเฉลิมชัยไม่น้อยเลยทีเดียว เหลืออยู่คนเดียวอ่ะไม่น่า จะพลาดไปจากนี้เพราะมันมีอยู่ชื่อเดียวอ่ะนะคะทีนี้เรามาทำความรู้จักคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนกันหน่อยคนนี้เนี่ยบางคนเขาเรียกว่าฉายาต่อพิฆาตนะคะต่อพิฆาตนี่มาได้อย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมทั้งประวัติโดยย่อของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเส้นทางของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยค่ะหลายคนก็ทราบกันดีนะคะว่าอดีตเลขาพรรคประชาธิปัตย์และตอนนี้เป็นรักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เป็นสสในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นคนที่เรียกว่าพูดจริงทำจริงดูแล
ใช่
บรรดาสสเนี่ยเรียกว่าทำให้สสก็มีเข้ามาอยู่ในกลุ่มคุณเฉลิมชัยไม่น้อยเลยทีเดียวทีนี้เส้นทางของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะเรามาดูกันสักนิดหนึ่งคุณเฉลิมชัยเนี่ยจริงๆเกิดเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2508 เป็นคน 300 ยอดที่อำเภอปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์คนส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าพี่ต่อค่ะพี่ต่อเนี่ยเริ่มเส้นทางการเมืองด้วยการเป็นสมาชิกสภาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นเวลากว่า 10 ปีก็คือตั้งแต่ปี 2533 ถึง 2543 เป็นประธานสภาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะตั้งแต่ปี 2538 ถึง 2540 เริ่มต้นสนามการเมืองด้วยการเป็นสสประจวบคีรีขันธ์ในการเลือกตั้งปี 2544 หลังจากนั้นก็ได้รับเลือกตั้งต่อมาไม่ว่าจะเป็นปี 2548 2550 และ 2554 คุณเฉลิมชัยดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ดูแลภาคกลางค่ะทีนี้ต่อมามีการปรับคณะรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณเฉลิมชัยก็รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแทนคุณไพฑูรย์แก้วทองต่อมาในปี 2562 ได้ลงรับสมัครเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดประจวบในการเลือกตั้งทั่วไปแต่ว่าไม่ได้รับการเลือกตั้งจนกระทั่งปี ขออภัยจนกระทั่งเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมในปีเดียวกันสมาชิกพรรคได้ลงมติให้คุณเฉลิมชัยดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคทีนี้ในช่วงรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นะคะอย่างที่ทราบกันว่าคุณเฉลิมชัยนั้นได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วก็ยังเป็นประธานกรรมการศูนย์พัฒนาขออภัย ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 แล้วก็เป็นประธานกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนอกจากนี้ฉายาที่ว่าพี่ต่อเฉลิมชัยหรือต่อพิฆาตเนี่ยนะคะต่อพิฆาตจะเป็นฉายาของสโมสรฟุตบอลพีทีประจวบ FC ที่นำมาจากชื่อเล่นของคุณต่อเฉลิมชัยศรีอ่อนคือ คุณเฉลิมชัยเนี่ยเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งทีมฟุตบอลที่เมืองสามอ่าวมาเมื่อกว่า 10 ปีที่แล้วนะคะนี่แหละพี่ต่อเฉลิมชัยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่คือถึงมันยังไม่ 100% หรือว่าเป็นทางการเนี่ยแต่ว่ามันก็ดูก็แน่ชัดแล้วนะคะนาทีนี้เนี่ยเพราะว่าเหลือคนเดียว แต่ว่าทีนี้นะคะประเด็นที่จะต้องตามต่อในกรณีคุณเฉลิมชัยก็คือว่าก่อนหน้านี้เขาเคยประกาศใช่ไหมว่าจะไม่จะเลิกเล่นการเมือง
โอ้โหตลอดชีวิตเลย
ใช่
ถ้าประชาธิปัตย์ตอนเลือกตั้งไม่ได้เท่าจำนวนที่ตั้งไว้นะคะ
ใช่ นะคะ คนก็ถามถึงประเด็นนี้แหละซึ่งจะต้องรอคุณเฉลิมชัยเนี่ยนะคะออกมาสัมภาษณ์เพิ่มเติมแต่ว่าอย่างที่บอกว่าในห้องประชุมเนี่ยคุณเฉลิมชัยก็พูดถึงประเด็นนี้นะบอกว่า ไม่เคยปฏิเสธว่าพูดแล้วต้องรับผิดชอบแต่ว่ามันไม่มีใครพูดส่งเดชถ้าไม่มีที่มาที่ไปแล้วก็บางสถานการณ์เนี่ยนะคะมันก็เกิดขึ้น
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอนะคะว่าคุณเฉลิมชัยเนี่ยจะออกมาสัมภาษณ์เรื่องนี้ว่าอย่างไรนะคะส่วนคนที่สนับสนุนคุณเฉลิมชัยนะคะกองเชียร์วันนี้ก็มีเยอะและมีบอกพี่ต่อสู้ๆใช่ไหมบรรยากาศที่นักข่าวรายงานมาหนึ่งในนั้นก็คือคุณชัยชนะเดชเดโชรักษาการรองเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ก็สนับสนุนนะคะแล้วก็บอกว่าคุณเฉลิมชัยนี่แหละเหมาะสมกับการนั่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่ามีคุณสมบัติในการที่จะสามารถยุติความขัดแย้งได้มากที่สุดในสถานการณ์ปัจจุบันอันนี้เป็นการให้สัมภาษณ์ก่อนที่มีการประชุมพรรควันนี้นะคะไปย้อนฟังกันหน่อยค่ะ
ใช่ ค่ะ
สภาผู้แทนราษฎรทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และก็ตัวแทนสาขาพรรค ส่วนหนึ่งก็ได้บอกไปแล้วว่าเราไปเชิญคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน มาลงสมัครหัวหน้าพรรคในวันนี้ ส่วนท่านจะตัดสินใจอย่างไรเดี๋ยวต้องถามตัวท่านว่าท่านจะรับหรือไม่รับถูกไหมครับแต่หน้าที่ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสิ่งที่พวกผมได้กระทำเมื่อ2 วันที่ผ่านมานั่นเราได้กระทำถึงจุดยืนความตั้งใจของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วว่าเราเห็นว่าคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน เป็นคนที่มีความเหมาะสมเพราะเป็นคนที่สามารถ ยุติความขัดแย้งได้มากที่สุดแต่ถามว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นปัญหาภายในพรรคจะจบ 100% หรือไม่ผมก็เชื่อมันไม่จบ 100% หรอกครับแต่ถือว่ามันจะมีความขัดแย้งน้อยที่สุดดีกว่าใช้คำแบบนี้ดีกว่าวันนี้ ผมคิดว่าเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้นนะครับ
ถ้าคุณเฉลิมชัยไม่รับเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยเตรียมหัวหน้าพรรคสำรองไว้หรือเปล่า
ผมคิดว่าหัวหน้าพรรคไม่มีคำว่าสำรองครับถ้าคุณเฉลิมชัยไม่รับ ในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องกลับมาคุยกันว่าจะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เปิดหน้ากันชัดๆเลยนะคะว่าใครเชียร์ใครทีนี้เมื่อเช้ามีอีกท่านหนึ่งค่ะอดีตหัวหน้าพรรคคือคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะมีการเข้าห้องประชุมแล้วก็ไปลงคะแนนเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่ของประชาธิปัตย์นะคะคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ได้ให้สัมภาษณ์นะมีการไปถามถึงเรื่องที่คุณชวนเนี่ยจะเสนอชื่อของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะคะแล้วก็ยังมีตอนนี้มีคุณวทัญญาเมื่อเช้าเนี่ยจะกลายเป็นศึกสามเศร้าหรือเปล่าก็บอกว่าจริงๆการแข่งขันนั้นเป็นเรื่องปกติคุณจุรินทร์เนี่ยนะคะบอกว่าคือทุกคนเนี่ยต้องช่วยกันส่วนตัวหวังว่าวันนี้จะเรียบร้อยหลังการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคครั้งนี้มันจะเกิดความขัดแย้งหรือไม่เดี๋ยวไปฟังคุณจุรินทร์เพิ่มเติมค่ะ
ใช่
นะครับแต่ก็ ส่วนตัว เนี่ยผมหวังว่า น่าจะเรียบร้อยครับ
ค่ะก็เห็นมันมีกระแสข่าวมีรายงานข่าวว่าคุณชวนอาจจะเสนอชื่อคุณอภิสิทธิ์มันจะกลายเป็นสามเส้าทั้งมาดามเดียทั้งคุณอภิสิทธิ์และคุณเฉลิมชัยตรงนี้จะทำให้การเลือกตั้งเป็นด้วยความเรียบร้อยไหมคะ
ผมไม่ทราบครับแต่ว่าเรื่องการแข่งขันในพรรคเนี่ยเป็นเรื่องปกติ นะครับ
คือคุณจุรินทร์มองว่าหลังจากผลการ เลือกกกบหครั้งนี้จะไม่ทำให้พรรคแตกจะไม่ทำให้เกิดความขัดแย้ง ใช่ไหมคะ
ก็อยู่ที่ตัวบุคคล
แล้วส่วนตัวของคุณจุรินทร์เองเนี่ยมองว่า จะสนับสนุนใคร อะไรยังไงคะ
ขอสงวนสิทธิ์เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าที่อยากเรียนก็คือขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่มีความตั้งใจที่จะเข้ามาพัฒนาพรรคโดยยึดถือประโยชน์พรรคเป็นหลัก นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าภารกิจของกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็มี2เรื่องเฉพาะหน้าที่จะต้องทำนะครับเรื่องแรกก็คือการทำหน้าที่ในสภา ให้มีความเข้มแข็งเพราะว่าอันนี้คือการทำหน้าที่แทนคนไทยทั้งประเทศที่คนไทยทั้งประเทศเขา เลือกเรามานะครับกับเรื่องที่สองก็คือภารกิจในการพัฒนาพรรค ผมใช้คำว่าพัฒนาก็หมายความว่าทำให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆหรือทำให้ดีขึ้น นะครับเพื่อที่จะได้เป็นที่ยอมรับของประชาชนมากขึ้นต่อไปเนี่ย
ขณะที่อีกท่านหนึ่งนะคะคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติอดีตสสพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์นี่ก็มีการโพสต์ข้อความใน Facebook นะคะว่าสูญพันธุ์คือการสิ้นสุดการดำรงอยู่สิ่งนี้เกิดขึ้นได้กับสิ่งมีชีวิตและไร้ชีวิตทุกชนิดพรรคการเมืองก็ถึงการละได้เช่นกันเป็นความจริงแท้ที่ต้องยอมรับและวางจิตไว้ที่อุเบกขานี่เอาหลักธรรมะเข้ามาด้วยนะคะคุณนิพิฏฐ์ก็แน่นอนสอนถึงเรื่องพรรคประชาธิปัตย์นั่นแหละ
ใช่นะคะ รายงานเข้ามาเมื่อสักครู่ว่าตอนประมาณเที่ยง 24 นี้ตอนนี้นะคะในที่ประชุมของประชาธิปัตย์เนี่ยก็กำลังจะเริ่มนับคะแนน
ค่ะ
นะคะของคุณเฉลิมชัย
ค่ะคิดว่าไม่น่าพลาดไปจากนี้แล้วค่ะ
นะ
มีอยู่คนเดียวถ้าพลาดจากนี้ก็ไม่รู้จะใครแล้วคุณกาเบา
นะคะเดี๋ยวรอคือต้องว่ารออย่างเป็นทางการเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม
ใช่เดี๋ยวรอดูนะคะ